แวะพาสานก่อนกลับบ้าน จะถึงแล้วพาสานคืออะไร จำได้ว่าชื่อที่เขาตั้งขึ้นมาใหม่อะผสมผสานวัฒนธรรมเหรอ ไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้ไปถึงอะเพราะว่าเขาจะมีป้ายบอกว่าแปลว่าอะไร วันนี้แดดร้อนมาก ร้อนตะโกน นี่คือภาษาเขากำลังก่อสร้างแล้วไม่มานาน เคยเจอปลาเสือพ่นน้ำตัว ตัวเท่านี้น่ารักมาก เมื่อกี้เราเจอร้านก๋วยเตี๋ยวชื่ออะไรนะ
ลืม
เกาะแม่ยม
แม่ก่อยม
ใบกะเพราอ่ะเดี๋ยวว่าจะกินค่ะกับ นี่ แล้ว นี่คือ ต้นกำเนิดแม่น้ำเจ้าพระยา เดี๋ยวเราจะขึ้นไปวิวกัน
อืม
อ่า นั้น
จากข้างหลังก็ได้
อันนั้นฝั่งเมืองปะ
อ่ามาจากข้างหลังไหม
ได้ ย้อน
ทางซ้ายนี่แม่น้ำเลย
แม่น้ำ
อันนี้น่าน
หรอ
อืม
ถูกใช่ไหม
ไม่ใช่
นี่ทางขึ้นทางนี้ สวัสดีจ้า ขึ้นไป เออ ตรงนี้สวยตรงนี้ถ่ายรูป ขอถ่าย เอ้ย
ใครเราอะ
ใช่ เออ โอเค โอเค น่ารักดูกัน ไม่เคยเดินตรงนี้ค่ะ
อืม
ตรงตรงนี้ตรงไปก็เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วป่ะ
ใช่
เดี๋ยวเราก็จะไปขึ้นข้างหน้าก็ได้
โอเค
แต่วันนี้น้ำไม่ค่อยเยอะเนาะ
อืมเดินออกขวาดีกว่า เดินลัดหญ้าเขาอีกนี่ มองแบบไม่พอใจ
ใช่ไม่พอ
ไหนหันมาดิ เฮ้ย
สะพาน
ฝั่งนี้น่าจะเป็นแม่น้ำปิงทางขวา
แม่น้ำปิง แม่น้ำปิง
แม่น้ำเราไม่ใช่กล้วย
บันไดลงไป
อืม
เผื่อน้ำขึ้นปะ ศูนย์กิโลเมตรต้นกำเนิดแม่น้ำเจ้าพระยา หมดแล้วก็จะเป็นวิวอย่าง
ทางนี้ก็
กลางไหนคะ
ข้างข้าง
ซ้ายขวา
ซ้ายขวาก็ได้
ขวาแล้วกัน
อืม
เหมือนเราเดินอยู่บนเรือ หนูน้อยไม่ใช่หมวกแดง
ใส่มาก
แล้วเราจะพามาเดินเข้าไปดูจริงเขามีนิทรรศการข้างล่างด้วย ไปดูไหม
ดูก็ได้
อ่า ชุบโว้เอียงนิดนึง แต่กิ้งไหมเนี่ย ไม่กิ้งหรอก จึ๊บ ลงไปดูข้างล่างหน่อยหนึ่งกันถ้าจะไม่ผิดเขาจะมีเป็นแบบว่าแนะนำที่ท่องเที่ยวของแต่ละอำเภอในนครสวรรค์จิ้มจิ้มดูอะว่าห่างจากจุดที่เราอยู่เท่าไหร่เท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู โอ้ แอร์เย็นเวอร์ จะก่อสร้างที่เราจอดรถเมื่อกี้ เจ้าแม่กวนอิม สาม สามด้าน
อืม
คาถาอยู่อี่คืออะไร
ไม่รู้
<laughs> ลูกหลานคนจีน มีให้เช่าด้วย เขาอยากไปกดอันนั้นเล่น
อะไรถ่ายกันนี้ก่อนไหมปลาเสือ
ปลาเสือตอนี่ไงเขาถ่ายรูปเสร็จยัง
ปลาเสือต่อ
เสร็จแล้วมั้ง ปลาเสือตอต้องไปดูที่บึงบรเพชรที่อยู่ในตู้อะบึงบรเพชร
มีมั้ง
มีแต่ว่าไม่ค่อย
มีไม่กี่ตัวแล้ว
นี่คือปลาเสือ
อ๋อ ไหนมังกร อ้าวนี่มังกรแล้วเนี่ย
ตอนที่เรามาเรามาตอนนู้นเราเห็นมันเป็นสีสีแล้วเขากดปุ่มให้ดูแต่อันนี้เขางดกดปุ่มชั่วคราวเดี๋ยวถ้าเจอคลิปเก่าจะเอามาให้ดูว่ามันเป็นยังไง
เอามา
นครสวรรค์ยังมีชื่อเรียกที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายมาแต่เดิมว่า เมืองปากน้ำโพ บ้างก็ว่ามาจากต้นโพบ้างก็ว่าเพี้ยนมาจากคำว่าปากน้ำโผล่รวมกันของแม่น้ำทั้งสี่สาย คือปิง วัง ยม น่าน ไหลมารวมกันจากทั้งสองทิศวิตประเพณีและวัฒนธรรมต่างๆเกิดขึ้นมากมาย เช่น เทศกาลตรุษจีน ประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพแห่สิงโตมังกร มีแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย ทั้งในเชิงธรรมชาติและวัฒนธรรม ว่าเมืองสี่แควแห่มังกร พักผ่อนบึงบรเพชร ปลารสเด็ดปากน้ำโพ
กดอันนี้แทน สนุกเขาแหละ
ว่าเราไปไหนมาแล้วบ้างเมื่อวานท่องเที่ยวธรรมชาติอันนี้เราก็เคยไปแล้วเคยไปนั่งเรือไปดูได้ลงคลิปไปแล้ว
อ่า
อันนี้อันนี้อยากไปอันนี้ห่างเก้าสิบสองกิโล มีนี่ด้วยเหรอมีอะไรอ่ะ อืม อ่ะ
อ๋อไม่มี
ไม่มีมันอันนั้นไม่จังหวัดอุทัย
อ๋อเดี๋ยวเอาสักทีหนึ่ง
อ่า ห่างจาก ไปแล้ว
ไปอ่านนู้นไปอ่านนู้นไปอ่านนู้น
แม่น้ำเจ้าพระยา
จึงเรียกพระยา บรมโกศ
อ่างั้นกด อ่ะ
แม่น้ำเจ้าพระยา เกิดจากแม่น้ำปิงและแม่น้ำน่านไหลมาบรรจบกันที่ตำบลปากน้ำโพ บริเวณผ่านจังหวัดต่างๆในภาคกลางลงสู่ทะเลอ่าวไทย ที่อำเภอปากน้ำ จังหวัดสมุทรปราการ มีความยาวประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร
ไม่มีแอร์แหละ นี่คือหันหันหัวแม่น้ำเจ้าพระยาปะ
เจ้าพระยาใช่
อ่ะเราจะพาไปดูนะจ๊ะ
หันมา
เป็นมุมถ่ายรูปสวย ถ่ายไปแล้วถ่ายปะ
ถ่ายอีกก็ได้
แก้ตัว
ถ่ายไปอ่ะ อะไรนะนิ่งๆค้างไว้ แป๊บนึงนะให้มันโฟกัสกัน เออ เออ
เมื่อกี้ตัวเองมุมไหนมีอย่างนี้
อ่าไม่เป็นอีก
ไม่ใช่อะมันไม่เหมือนอะ
ต้องแบบนี้เหมือนว่า
มันไม่เหมือนที่แกถ่ายเขาอะ
ตรงนี้ให้มันเห็นหน้า
อ่า
มันจะเห็นหน้าเรา
อ่า
ไปยังไปสามสิบวิแล้ว
นี่รูปที่เขาถ่ายหน้าเราถ่ายเขาไม่เหมือนตรงไหนวะ ว่าการถ่ายภาพมันเป็นลายเส้นไง สไตล์ใครก็สไตล์มันเราก๊อปไม่ได้พูดให้คนฟังว่าที่เราทำอ่ะมันไม่ผิด
พูดใคร อ๋อ จ้ะจ้ะ
<coughs> จะกลับแล้วอันนี้ก็จะมีสระเคยไปไหว้แล้ว
ลง
เราเคยเจอปลาเสือพ่นน้ำตัวเนี้ยจะลื่นปะ
ระวัง
ขออนุญาตเดินตรงหญ้าแล้วกันเนาะเพราะว่าเรากลัวลื่นอะ จะเอ๋วางเปล่า แต่น้ำไหลแรงนะเนี่ยเนาะ
แต่แค่ตัว
ก้อนเมฆมันเป็นก้อนเดียว ไม่ใช่ฤดูวางไข่ปลาเสือพ่นน้ำหรอ มีไหม ไม่มีเลยสักตัว
ไม่มี อ่าคราวนี้ก่อน
กินเลยอ๋อเป็นแบบนี้ เป็นข้าวก่อนแบบ